ครับความคืบหน้าในการทำสำนวนคดีของ อธิบดีกรมทรัพย์เห็นว่าจะใกล้ถึงเวลาที่จะต้องส่งสำนวนให้ปปช.แล้วมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง แล้วก็การสอบปากคำทั้งผู้เสียหายพยานหรือบุคคลที่อยู่ตำแหน่งบุคคลที่อยู่หน้าซองเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ เร่งรัดในการสอบสวนปากคำ ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราสอบไป กลุ่มของที่โดนกระทำนะครับในการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็มีการเรียกรับเนี่ย ทั้งหมด5 คน 5 คนตรงนี้ก็มีพยานหลักฐานในส่วนนั้นมันก็ถือว่าเป็นแผนสุกรรมที่มันเกิดขึ้นในกรมอุทยานนะครับเราสอบไว้เรียบร้อย ในส่วนของเงิน 98,000 เนี่ยที่มีการ ยึดที่ได้จากโต๊ะเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่เงินที่ นายชัยวัฒน์เนี่ยเอาไปมอบเนี่ย ก็มีผู้เสียหายทั้งหมด มีผู้ที่ มอบเงินให้กับชัยวัฒน์ไปเนี่ยทั้งหมด 13 คนนะครับ13 ปากนะครับ13 ปาก ให้การสอดคล้องต้องกันนะครับเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ แล้วก็มีคนที่รวบรวมซอง เงินเนี่ยให้กับชัยวัฒน์เนี่ยอีก3 ปากนะครับ รวมชัยวัฒน์ด้วยทั้งหมดเป็น17 ปากนะครับ17 ปากตรงนี้เราทำเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ สอดคล้องไปแนวทางเดียวกันนะครับในส่วนของซองทั้งหมด14 ซองนะครับเรา ที่ค้นได้ในที่เกิดเหตุนะครับเราเรียกมาสอบปากคำแล้ว13 คนนะครับจาก14 คน13 คนอีกคนหนึ่ง เลื่อนนะครับขอมาให้การวันที่19นะครับ13 คนเนี้ยก็ ให้การเป็นประโยชน์นะครับ ต่อรูปคดีนะครับ อยู่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งยังให้การไปในทางที่ ซื้อพระบ้างทำบุญบ้าง ช่วยเหลือสัตว์บ้าง อันนั้นก็ว่าไปนะครับอันนั้นก็ว่าไปไม่เป็นไรนะครับ พนักงานสอบสวนก็ มีหน้าที่ที่จะต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับการที่จะ พยานจะให้การไปแนวไหนยังไงจะเป็นเงินสูง นะครับ จะเป็นเงินที่ เอาไปใช้อะไรยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะให้เป็นเรื่องของพยานนะครับ พนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำคำให้การตรงนี้นะครับ ให้ ให้ชัดเจนนะครับก็ต้องไปทำต่อนะครับเป็นการบ้านที่ต้องไปทำต่อเรานั่งคุยกันแล้วนะครับ ครับแต่เวลาของเราเนี่ยน่าจะ มีไม่พอนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะรีบ ส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาอธิบดีเนี่ยให้ปปช.น่าจะต้นอาทิตย์หน้าต้นอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะส่งครับ ส่วนปปช.จะตั้ง จะเอาไว้ดำเนินการเองหรือตั้งเราร่วมในการ เป็นคณะไต่สวนนะครับทำเรื่องนี้ก็เดี๋ยว ประสานงานอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี้ย น่าจะมีปปป.เข้าไปร่วมด้วยในการสอบสวนนะครับร่วมกว้างแต่ให้การเป็นประโยชน์อยู่ หลายคนนะครับแล้วก็
อืม
แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เป็นประโยชน์
อืม
เอาที่
ตัวเดียวนะ
มันเป็นเรื่องของสำนวนนะครับถ้าอยากจะเอ่ยชื่อว่าใคร
ทีนี้คือ มันจะมีผลหรือว่าทางตำรวจที่เองก็ยังมั่นใจใช่ไหมครับว่าตั้งแต่ทำมาจนถึงทุกวันนี้การสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานสามารถที่น่าจะเอาผิดเขาได้ มั่นใจขนาดไหนยังไง
คือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นที่เราทำเนี่ยเราว่า จากพยานหลักฐานและคำให้การของผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย แล้ว การสืบสวนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเนี่ยที่เรารวบรวมพยานหลักฐานมา เราค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐานนะครับ
อันนี้เบื้องต้นที่เราจะส่งสำนวน ในวันจันทร์เนี้ยคือเราจะแนบความเห็นไปด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
เพราะว่าเราส่งเราก็ส่งปกตินะครับเดี๋ยวปปช.รับสำนวนไปแล้วก็ดำเนินการยังไงก็เดี๋ยว
ไปชี้มูลเอาเอง
เป็นเรื่องของปปช.ต้องดำเนินการแล้วตรงนี้นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าอยู่กับปปช.ก็เป็นเรื่องของการไต่สวนนะครับก็ ผมเชื่อว่าไปอยู่ปปช.เนี่ย หลายคนเนี่ยคงไม่อยากจะ เป็นผู้ต้องหาหรอกนะครับเดี๋ยวถ้าให้การเป็นประโยชน์ปปช.ก็สามารถที่จะ ให้การกันไว้เป็นพยานได้นะครับอะไรพวกนี้นะครับผมว่าผมมีความเชื่อมั่นว่า มีอีกหลายปากที่อาจจะกลับคำให้การ
อืม
นะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ในชั้นนี้คือ เราได้เรียกตัวอธิบดีมาสอบปากคำอีกไหมคะ
เราไม่เรียกนะครับเราบอกแล้วถ้าอยากให้ปากคำอะไรมาได้แสดงว่าท่านไม่มาก็คือท่านไม่อยากให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับก็ว่าไป
เขาจะไม่ได้พูดตั้งแต่วันแรกที่เราจับกุมมา
ในวันแรกท่านก็ไม่ได้พูดใช่ไหมคะ
ไม่ได้พูดอะไร
ไม่พูด
<laughs>